ทั้งใบมันเหี่ยว
สวยไหมพี่เจ
โอเคแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆตะกร้าขาวเนาะเพียงแต่มันใหญ่กว่า
ใช่ครับ ใหญ่
แต่อันนี้เขาไม่ให้ฉีก ไม่ฉีก
ถ้าข้าวเราเด็ดได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเรา
เรา วางวางเฉยๆอ่ะทางก้านทาง
อ๋อนี่นี่นี่วิธี ครับ สวัสดีครับ พาชม บรรยากาศ ลำไยวันเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู นะครับคนงาน น่าจะ ร้อยคนได้หรือเปล่านะครับ เกือบร้อยคน นี่ กำลังเก็บเกี่ยวกันนะครับวันนี้โอ้โหกิ่งฉีกไปแล้ว โอ้
โอ้ตายจ้ะ
ครับ ขอชมบรรยากาศหน่อยครับ
เอาชมชมเลยครับ
<laughs> กี่คนครับเนี่ยคนงาน ประมาณร้อยคนได้ไหม สิบกว่าคน <laughs> รถรถกี่คันเนี่ยแปดเก้าคันนู่นมั้งเนี่ย เก็บง่ายไหมครับลำไย เก็บง่ายดีเนาะ นี่ กี่คนครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ไม่รู้สิหัวรถมีกี่
เออ
หัวรถมีหกเหรอ มีหกบางคนมันก็ยี่สิบกว่า บางคันก็ยี่สิบกว่าบางคันก็สิบกว่าส่วนใหญ่จะสิบกว่า
สามสิบคนได้อยู่มั้งเนาะ นี่ครับ โอ้โห คนงานลงเยอะมากครับ คนงาน ทั้งหมดที่นี่ ไม่ได้เก็บ สวนผมสวนเดียวนะครับเดี๋ยวเขาก็ต้อง ไป สวนอื่นด้วยนะครับ
เปียก ละนี่ก็อยู่บ้านไม่ได้
มากับเขาด้วย
ครับ
<laughs>
ถ่ายที่ไหนจะได้ทางขาให้
เนี่ยเก็บบรรยากาศอยู่ครับเนี่ย
อ๋อได้เลยครับ จัดให้ส่งซิงเกิล
<laughs>
แม่หมาได้ครับแม่หมามันสนุกครับ
ดูขนาด ลูกลำไยนะครับ ลำไยหกเดือนสองวันนะครับผม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็สิบสาม
ไม่ใช่มันพอตะกร้ามีเยอะแต่เฉลี่ยไปใส่กันก่อนไหม
เอาของผมนั่นลงก่อน
เฉลี่ยใส่ก่อนเฉลี่ยใส่ก่อนแปด
อย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด
อ่ะพอก่อนพอก่อนเอาไปใส่ก่อน ก่อนเอาไปใส่ก่อนแปดชุดยี่สิบสี่ลูก เอาไปใส่ก่อนยี่สิบสี่ลูก อ่ะพอพอก่อนเจ๊จดไปแล้วพอก่อนพอก่อนยี่สิบสี่ไม่พอเดี๋ยวเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
กลุ่มของเจบีนี่กลุ่มของใคร
อันนี้ก่อนก่อนยี่สิบสี่
ไม่เท่ากันบางคนก็แข็งแข็งบางคนก็อ่อนนะครับ
อ๋อมันต้องเป็นกิโลดิจิตอล
ครับ
ที่ที่
ของเขาเป็นดิจิตอลของเรามันกิโลธรรมดา
ที่ลงอะนะ
ใช่ครับพี่เจ
บางครั้งมันมันไปอ่อนยุบตัวอีก
อืม
ของเขาเป็น
แต่เพราะว่าส่วนมากพี่ส้มจะโดนอ่ะพี่เจคือน้ำหนักไม่ได้น้ำหนักขาด
มันหนักมัน
เราเราชั่งในสวนเนี่ยตรงตรงแล้วนะแต่เราไปชั่งดิจิตอลมันมันมันขาดไป อย่างละหน่อยอ่ะใช่ครับ
อืม
คือว่าเราต้องเผื่อไปนิด
นั่นกิโลมาตรฐาน
เราเผื่อไปนิด
อ๋อต้องเผื่อ
ๆเราต้องเผื่อไว้
ๆเผื่อไปนิดๆสักขีดสองขีดนะพี่เจ
เผื่อ
ประมาณยี่ยี่สิบสอง
เผื่อมัน
ยี่สิบสองสามขีดสองขีดประมาณนะครับ
นิดนิด อ๋อประมาณนั้น
แล้วเผื่อมันมันยุบมันยก
ใช่ครับเผื่อมันยุบโดนลมอย่างเงี้ยน้ำหนักมันหาย
ลมนานๆลมมันก็
น้ำหนักจะหายนะ
ครับโดนลมโดนอะไรน้ำหนักมันหายอยู่แล้ว
ยุบอยู่แล้ว บางทีเราก็ยกไปยกมาอย่างมันก็ยุบมันไป
ครับ
ยุบมันเหี่ยวอ่ะ
บางครั้งใบมันเหี่ยว
สวยไหมพี่เจ
โอเคแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆตะกร้าขาวเนาะเพียงแต่มันใหญ่กว่า
ใช่ครับ ใหญ่
แต่อันนี้เขาไม่ให้ฉีก ไม่ฉีก
ถ้าข่าวเราเด็ดได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเรา
เรา วางวางเฉยๆอะทางก้านทางนั้น
อ๋อนี่นี่นี่วิธี
เนี่ย
อ๋อวิธีอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นตะกร้าขาวจะฉีก
ใช่ฉีกใส่ได้
เออ
ฉีกฉีกเสียได้
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าก็ต้องแบบเราเอาเอาเอามามัดได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอาออกจากตะกร้า
ใช่ประมาณนั้นครับ เนี่ยเนี่ยเขา ตะพ่ายไปพ่ายมาครับเขาเรียกว่าตะกร้าพ่าย
อ๋อตะกร้าผ้าย อ๋อแบบนี้
พ่ายเรือ
ตะกร้าเหลือง ถ้าเป็นตะกร้าขาวมันมันมันก็จะกี่กิโลอ่ะ
ผ้าขาวเท่าไหร่ต้องถามเจวี
สิบ
สิบเอ็ดป่ะ
เออคุยโทรศัพท์อยู่
ไม่ใช่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครึ่งสิบ
มันจะ สิบ
สิบสองครึ่งหรือเปล่าสิบ
สิบสองครึ่ง
อ๋อสิบสอง
สองสิบ
อ่า
ครึ่ง
สอง
สิบสองจุดแปดหรือสิบสองครึ่งอะไรนี่แหละ
สอง เออประมาณนะครับประมาณนะ
อ๋อสิบสองโลแปดขีด
อ่ามันจะเขาจะให้มาก่อนมันเป็นสิบสองครึ่งทีนี้เขาจะเพิ่มให้เป็นสิบสองจุดแปดแล้วแต่เรา
ครับ ใช่ประมาณนะครับ
ครึ่งนึงก็ผ่านแต่เวลามัน
สองจุดเจ็ดสิบสองจุดแปด
อืมใช่เจ็ดแปดนี่ผ่านหมดครึ่งนี้ก็ผ่านแต่มันไม่แน่นอนเอาแปดไปเลยเจ็ดแปด
แต่ผมก็ นานๆแล้วไม่ได้ทำแล้ว ทำแต่มัดปุกอย่างเดียว
อืม
มัดปุกมันง่ายเนาะไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
อย่างนี้เขาส่งประเทศอะไร
จีนครับ
จีน
ของจีน
ไปที่เดียวกันนะนะ กับตะกร้าขาวนะ
ใช่ครับ
ตะกร้าขาวไปจีน
ใช่ก็กินกินเหมือนกัน นี่เขาจะแยกหน้าแยกตูดเหมือนตะกร้าเลยครับเหมือนเหมือนตะกร้าขาวเหมือนมัดปุกเลย
อ๋อ เออแต่อันนี้มันมันมันได้เยอะกว่านะจำนวนกิโลตะกร้าใหญ่กว่า
เพราะมันมีก้านอะไรด้วย
ใช่ครึ่งครึ่งเลย
ผ่านนะ แต่งหน้าสวยผ่าน
<laughs>
โอ้ยฉันแต่งมาต้องลงต้องนานแล้วพี่
<laughs> น่ะคุยเลย
ฉันทำมาต้องจะพอ
สวยสวยสวยเหมือนคนทำใช่ไหม
ไม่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 อย่าไปชม <laughs> ชมเยอะเลย
โทรแล้วบอกให้โทรมาหาแม่ด่วนเลยแม่มีธุระ
อืม
ง่วงแล้วเหรอพี่ ตื่นยัง
อ๋อ
ใครอ่ะ ที่ทางเสร็จใช่ไหม
อืม
ที่ทางเสร็จนี้ก็เดี๋ยวเราให้ให้เอาขึ้นรถไปก่อนผูกผ้าแล้วก็ขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวถอยของในบ้านเพราะรอหกล้อไม่ได้หกล้อมันจอดซ่อมอยู่
อืมเอาไง
อ่าต้องต้องขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะให้เอาของลงแล้วผูกผ้ารอ รอ
เอาลังลง
อ่าลังลงแล้วก็แล้วเป็นไปได้ก็
เอาลังลง เอาลังลงตรงไหนวะเนี่ยลังมันรถมันแจกครบไปแล้วนะลังอะลังเรืออย่างนั้นน่ะเอาลัง
ตรงไหน ไม่เป็นไรเพราะเออไม่เป็นไรลงนี้ก่อนเจวีเนาะ
ฮัลโหล
อ่าเราอ่าเดี๋ยวโยนโยนตะกร้าลงข้างๆเลย
เรียมเจ้าเรียมเจ้าของลำไยบอกให้โทรหาแม่ด่วนเลย
อันนี้ก็ การลง ตะกร้า ครับ คล้ายๆตะกร้าขาวเนาะ คล้ายๆตะกร้าขาวเลย แต่ว่าใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ไม่เคยเห็น ส่งไปจีนเหมือนกันนะครับ ส่งไปจีน อันนี้คือ เสร็จแล้วเรียบร้อย
เอาลงหรือเปล่าวะ ไปแล้ว มันมีธุระอะไรรีบโทร
วิทยาวิทยายุทธเดินลงไปของ นางไปเที่ยวในบ่หายกู
นี่เป็นลูกร่วงนะครับ ลูกที่ไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์นะครับ
เอารวดเลยเอา เก้าเนอะนุ่มเนอะ เก้านะ อืม
ไม่มีเล็กไม่มีร่วง ใช่ไหม
ยังยังไม่ออกไงร่วงมืดเลยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวร่วงอะไรพี่ต้อง
เอาไงเรา สุดท้ายก่อนไหม มันจะจุดยากป่ะ